มาต่อกันนะคะที่บุญใหญ่นะคะที่เรียกว่าใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะกับบุญตักบาตรพระ หนึ่งพันเก้าสิบเอ็ด รูปนะคะในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งก็เป็นวันแม่แห่งชาตินั่นเองค่ะณตลาดจัมโบ้ตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีโดยการจัดตักบาตรในครั้งนี้นะคะเป็นการรวมพลังกันขององค์กรภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐเอกชนภาคประชาสังคมและประชาชนในจังหวัดปทุมธานีซึ่งเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เราจะได้มาต้อนรับสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นค่ะซึ่งวันนี้นะคะบุญ News มีบทสัมภาษณ์ของคุณสุดาลักษณ์ชินวิรารัตน์ประธานชมรมรักบวรรักศีลห้าปทุมธานีคุณพัสพลชัยสุริยาทวิกุลทวิกูลนะคะประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดปทุมธานีและคุณกังวานกังวานพัฒวัฒนาผู้จัดการตลาดจัมโบ้ที่ได้เอื้อเฟื้อสถานที่จัดงานบุญในครั้งนี้ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
คนเราต้องเร่งสร้างบุญ เป็นทุนคุ้มครองชีวา ด้วย
เรื่องการทำบุญตักบาตร อานิสงส์ตรงนี้เราก็หวังผลว่า เมื่อใจเราสบายแล้วเราก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วค่ะเป็นนิมิตหมายที่พวกเรามาต้อนรับสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นค่ะ
และกิจกรรมครั้งนี้นะครับเป็นการส่งเสริมศีลธรรมให้ประชาชน ได้รู้จักการตักบาตร สืบสานพระศาสนาเป็นการส่งเสริมศีลธรรมจรรยาอันดีให้ประชาชนเนี่ย ได้รู้จักการทำบุญการตักบาตรการให้ทาน
ในวันศุกร์ที่ สิบสอง สิงหา ซึ่งเป็นวันแม่แห่งชาติ ทางตลาดจัมโบ้ขอเชิญชวน ชาวคลองสาม และผู้มีศรัทธาทุกคนเข้ามาร่วมงานบุญใหญ่ ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่งานงานดีงานหนึ่งที่ จะช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจ แล้วก็เพิ่มความสามัคคี แล้วก็เชิญชวนให้ทุกคนมาตักบาตรด้วยกัน
ยิ่งให้ก็ยิ่งได้ ไม่ให้ก็ยิ่งอด บุญดีไม่มีหมด ถ้าหมดก็มาใหม่
จังหวัดปทุมธานีเราเป็น จังหวัดที่ มีคำขวัญว่าถิ่นบัวหลวงเมืองรวงข้าวเชื้อชาวมอญนครธรรมะ พระตำหนักรวมใจสดใสเจ้าพระยาก้าวหน้าอุตสาหกรรม สิ่งที่สำคัญก็คือจังหวัดปทุมธานีเป็นนครธรรมะ ในการนี้ในวันที่ สิบสอง สิงหามหาราชินี ชาวจังหวัดปทุมธานีได้ร่วมกับ วัดพระธรรมกาย ตลาดจัมโบ้คลองสาม ได้จัดวันตักบาตรวันแม่ สิบสอง สิงหาขึ้น ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน ชาวพุทธ ทั้งกรุงเทพและปริมณฑลและชาวปทุมธานีเรามาร่วมสืบสานพระศาสนา ส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชน ในจังหวัดปทุมธานีเรา และได้ช่วยกันเสริมสร้างวัฒนธรรมในการท่องเที่ยวเชิงพุทธของเราต่อไปครับ เพราะว่าเราได้ผ่านวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ในชีวิต ตั้งแต่โรคระบาด ภัยเศรษฐกิจ แล้วก็เรื่องต่างๆมากมายในระยะ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ให้เรามาได้ร่วมกันทำบุญใหญ่ ฟื้นฟูจิตใจ ทำให้สภาพจิตใจดีขึ้น ได้รับบุญ รับพร รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อให้เกิดความดีแก่ตัวเราและครอบครัว และก็ชุมชน และก็ประเทศชาติของเรา ให้มีความสุขยิ่งขึ้นนะครับ ก็ขอเชิญพี่น้องประชาชนได้พาครอบครัว มาเที่ยว แล้วก็มาตักบาตรทำบุญร่วมกัน ที่ตลาดจัมโบ้คลองสามนะครับ
ช่วยกันช่วยกันต้องช่วยกันอย่างเอื้อเฟื้อ ทรัพย์ก็จะมีเหลือด้วยเอื้อเฟื้อทุกๆคน
การตักบาตรครั้งนี้นะคะ นอกจากเราฟื้นฟู จิตใจ เศรษฐกิจจิตใจไปพร้อมกันแล้ว สิ่งที่ปรากฏขึ้นมาจะเห็นภาพชัดเจนว่า เราชาวพุทธเราได้ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาได้อย่างชัดเจน ทางชมรมรักบวรรักศีลห้าปทุมธานี เราจะร่วมขับเคลื่อนการฟื้นฟูจิตใจพร้อมเศรษฐกิจ นี่คือแนวทางของพระพุทธศาสนาโดยตรงเลยค่ะ ก็ เป็นสิ่งที่ชาวพุทธเราตระหนักถึงความสำคัญ ในการ ทำบุญตักบาตรมากๆ อันนี้คือเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจที่ ได้ผล อย่างดีเยี่ยม ใจก็สบายด้วย อันนี้เป็นแนวทางที่อยากจะกราบเรียนทุกๆท่านนะคะ เรามารวมเป็นหนึ่งเดียวกัน เป็นพลังใจพลังกาย แล้วก็มาฟื้นฟูกันค่ะ หลังโควิดวันนี้ใจเราสบายขึ้นแล้วค่ะ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ เรื่องการทำบุญตักบาตร อานิสงส์ตรงนี้เราก็หวังผลว่า เมื่อใจเราสบายแล้ว เราก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วค่ะ เป็นนิมิตหมายที่พวกเรามาต้อนรับสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นค่ะ
ถ้าวันไหนใจหม่นหมองทำมาบุญก็ขาดทุน เมื่อคนเกิดม สร้างบุญ บุญไม่หายกำไรเกิดที่ใจ
ทางตลาดจัมโบ้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ร่วมงานบุญมหากุศลตักบาตรพระพันเก้าสิบเอ็ดรูปที่ที่ตลาดจัมโบ้และเชื่อว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะฟื้นฟูจิตใจ แล้วก็เศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของจังหวัดปทุมธานี และเชื่อว่าโครงการนี้สามารถสร้างความสามัคคีและความสุขให้กับ ชาวคลองสามและจังหวัดปทุมธานี แล้วก็ขอเชิญชวน ชาวคลองสามและผู้มีศรัทธาทุกท่าน ให้มาร่วมงานบุญนี้ในวันที่ สิบสอง สิงหา วันแม่แห่งชาติที่จะถึงนี้ และเชื่อว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะสร้างความสามัคคี และฟื้นฟูเศรษฐกิจในชุมชน คืออยากให้มากันเป็นครอบครัว มากันทั้งพ่อแม่ลูกมาช่วยกันตักบาตร นานๆทีจะมีงานแบบนี้ในชุมชนเรา ผมคิดว่า งานบุญนี้จะช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของจังหวัดปทุมธานีนะครับ ในการที่ คนคนในชุมชนจะจับจ่ายใช้สอยในการซื้อของมาตักบาตร เยอะนะครับ เพราะว่ามีพระเป็นพันรูปนะครับ บุญมหากุศลตักบาตรพระพันเก้าสิบเอ็ดรูปที่ตลาดจัมโบ้ครับ แล้วก็จะคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้สร้างบุญกุศลร่วมกัน
ยิ่งให้ก็ยิ่งได้ ไม่ให้ก็ยิ่งอด บุญดีไม่มีหมด ถ้าหมดก็มาใหม่ มาตักบาตรกันนะครับพี่น้อง ยิ่งรวยทุกคน